ฮัลโหล what's up guy อยู่กับผมที่ X Bon Ball นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Modern Warship พี ซี นั่นเองนะครับสำหรับเวอร์ชัน พี ซี เนี่ย ตอนนี้มีคนเข้ามาเล่นเนี่ยหลายคนเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปเจอออนไลน์กันว่าสำหรับถ้าเราเล่น Battleship ใน พี ซี เนี่ยเราจะ lag หรือเปล่านะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นภาพบรรยากาศในเกมกัน สเปคที่ผมใช้เป็น ไอ เจ็ด หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ Non-K นะครับ การ์ดจอเป็น สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ ที ไอ ธรรมดาไม่ โอ ซี นะ แล้วก็แรม สิบหก จิกนะครับ เมนบอร์ดธรรมดาสำหรับเจ้านี่จะเป็นยังไงไปลองดูกันไปไปกันก่อนไปฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ด้วยนะฮะคนที่ดูคลิปยังไงฝากเพื่อนๆด้วยนะครับไปฮะทุกคนเริ่มกันได้มาต้องได้เจอโอ้โหประจันบานกินลำมันฮะสี่ห้าลำเย็ดเคศึกเรือประจันบานกับบอทกับคนเฮ้ย battleship war โอ้ให้ตายเถอะ battleship war ครับผม battleship ห้าลำกับบอท <laughs> battleship war ผมเปิดให้ก่อนเลยดีกว่า จะได้เห็นจะได้เปิดศึกยิงกันเลย เออเออ เออดี Battleship War มา มอสโคห้าลำครับ มอสโคเก้าลำแปดลำเก้าลำ ยิงไปดิแปดหมื่น ศึก Battleship ชัดๆ ไปซะไอ้น้องหายไป อันนี้คนนะเนี่ย yamato เอจิสเนี่ย เฮียกูจะโดนเอจิสเล่นตายกันเนี่ย เออมึงโดนเอจิสลุมมั่งแล้ว โอ้แตกแตกกูแตกกูแตก โอ้แตกกว่าฮะแม่งเอจิสแม่งแรงกว่า มา battleship อีกวะเนี่ยอีกแล้ว battleship Battleship War <laughs> I'm sorry friend เดินเรือเดินเรือก่อน เราเจออ่าว เอาเสียกระสุนฟรีเลย เอ้ยโดนอะไรอ่ะโอ้โหโดนไอ้ห่า yamato นั่นเล่นทีเผลอ โดนทีเผลอว่ะชิบหายแล้ว เอาฮะเอา ใส่ไป อย่าเพิ่งตาย เรียบร้อย อุ้ยเลยอ่ะ แล้วทีมเราเหลือสี่ลำจะรอดไหมเนี่ย โอ้โหมันเล่นที่เผลอว่ะ โอ้เกือบแตก เจอมันแล้ว ยิงไปเลย อือหือมามอสโคด้วย จะไปสู้ยังไงไว้หายจิตเนี่ย หมูปืนมันก็แรงกว่าก็โกงแล้ว โอ้โห สู้มันไม่ได้จริงๆไว้แบงค์เอจิตอะในหนังเลยญี่ปุ่น อันแน่อยู่นี่นี่เองเจอแล้ว เบ๊เข้าให้เบ๊เข้าให้ไต่ไปเด นู่นดีกว่าลำนู้นน่าฆ่ากว่า แถมให้ลำนู้นดีกว่า จะได้ถอยไป มันจะได้ไม่ห้าวมาอุ้ยชิบหายแล้ว เอจิสาใส่ผม อันนี้รู้เยอะไปแตกไปไส้หนู ยังห้าวยังห้าวอยู่ มีความห้าวนะเนี่ยเราอ่ะจะไปไหนล่ะเอ้ยมันเบรก นี่เข้าเต็มเต็ม จะไปไหนละจ๊ะ หนีไม่ได้แล้วหนู พี่เอา yamato มาซัดหน้าแล้ว เลือดมันเยอะจริงๆแล้วมอสโคแม่งบังด้วยนะ ประเด็นคือมอสโคแม่งบังด้วยนะ จะบังทำไมมอสโคไอ้ห่าเอ้ยเลยฆ่ามันไม่ได้เลยเนี่ย ฆ่าไม่ได้นะมอสโคบังหายบังแล้วจะทันไหมเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งไปไหนนอนอยู่กับพี่ก่อน ไป บุยบุยวารีแอกบอกกูจะสู้ยังไง เจออะไรไม่เจอเจอ yamato วาเรียกบอกฉันจะสู้ยังไง นี่มันศึกของเรือประจันบานชัดๆ โอ้โห มึงทำอะไรไม่ได้ มึง มึงลาดเลย ลาดด้วยการชนเลยอะ บอท <laughs> แฮ่แฮ่แฮ่แมสซาคือเซ็ต โอ้ my god โอ้ my god ฉันต้องเป็นคน spot ใช่ไหมเนี่ยแมสซา and Aegis แมสซามันช่าง โอ พี ซะเหลือเกิน โผล่มาพี่จะทำให้เบาที่สุด แน่ มีหยุดด้วยบอทนรก ไม่เดินเรือต่อด้วย โอ้โหรู้มากจัด ถอยด้วย กูอะไรของกูเนี่ย กูเจอบอทอะไรวะเนี่ย ตลกบอทวะ บอทไม่เดินหน้า ดูดิ แอบเว้ย ไม่เดินหน้า งงเลย แต่ฉันล่ะ กูรัดเขาหน้าด้านเลย นั่นแน่ เป็นคนยิงไกลนะเนี่ย เราหายไปสองแล้วว่ะ เดินทำไมต้องถ้ามันออกมาตั้งแต่แรกอะผมไม่เสียเวลามาเลี้ยวมาตรงนี้เลยเนี่ย เล่นเป็นคนเลยบอทเลยฮะ แล้วเราเลี้ยวอย่างยากอะ ความเร็วอย่างช้า เล่นทีนี่ต้องทำใจนะฮะ เรื่องความเร็วเนี่ย จะบวกกับฉันก็ได้นะ แมสซาจะบวกกับฉันก็ได้นะ เก็บให้หมด บวกกับฉันก็ได้นะแมสซา เตรียมตัวลบ ลายมิติ อ้ายเดินมาทำไมแมสซาไม่เดินมาก็ไม่แตกไรน้องเอ้ย เสร็จฉันละ ฮิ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  เฮ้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 เอ wait wait a minute wait a minute ลุย เล่นมัน เอากดผิดไอ้เหี้ยเอ้ยพังเอา จำปุ่มผิดนึกว่า missouri โอ้โหจบแล้วไอ้นั่นทำไปสองล้าน นึกว่า missouri แม่งจำปุ่มผิดนึกว่า missouri เต็งเลย เกือบโดนหวดด้วย สี่ร้อยหกสิบ มม แล้ว นี่เวอร์ชัน พี ซี เล่นด้วยกันนะฮะ โคตรตึงบอกเลย จะตึงๆอย่างเงี้ยแหละ <laughs> Enterprise โห โอ้ my god โอ้ my god Battleship ปะทะ ซี วี Battleship ปะทะ ซี วี จะรอดไหมเนี่ย เห็น ซี วี แล้ว ซี วี อยู่ด้านซ้าย โอเค ไม่ใช่ ซี วี อยู่ซ้าย น่าจะเป็นข้างหลังเลย โอเค เห็นแล้ว เรารู้แล้ว ซี วี อยู่ไหน เราไล่เก็บไปทางนี้เลย เบ๊เขาให้ โอ้เราโดนรอบด้านเลยเนี่ย กูจะรอดไหมเนี่ย โอ้โห เสียงแบบหวดผ่านหู ฟิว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 เลยอะ เสร็จหนึ่ง ต่อสองเลย ต้องแตก มอสโคต้องแตก สองหาย โอเค เคลียร์ สามต่อ แม่งเอ้ย ตอร์ปิโดด้วย โอ้โห โดนหวด หายสี่ โอ้แล้วมอสโคต่ออีกลำหนึ่ง จะรอดไหมเนี่ย มอสโค มอสโคไม่รู้อะต้องหวดแล้วต้องเอาออกแล้ว ยิงคูลดาวช้าฮะ กดรัวๆอย่างนี้ เสร็จชั้น เอาจะอดว่ะ ไม่เป็นไร เหลือเลือดอยู่หกหมื่นน่าจะพอสู้ได้อยู่ โอ้โห เหลือสี่หมื่น กูจะเอาอะไรไปรอด ชนขอบหินก็แตกแล้วมั้ง เออ เออ ล็อกไม่ได้ มึงล็อกกูไม่ได้ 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 ทำไรอ่ะ ล็อกไม่ได้น้อง เออ ขึ้นขึ้น ซี วี ล็อกไม่ได้อะมันเอา ซี วี มาอีกแล้ว มันเอา ซี วี มาอีกแล้ว <laughs> bomber ล็อกไม่ได้ครับ ขึ้นงุนงิดงุนงิด โอเค ได้เวลาเคลียร์แล้ว bomber ล็อกไม่ได้ ช็อตไปดิ <laughs> วิธีการตัวรอดใช้ขอบหินนี่เป็นประโยชน์นะฮะ บายบายน้อนๆ คงถึงเวลาที่เจ้าต้องไปแล้วแหละ ไปสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ไม่ต้องร้องแน่นอน เดี๋ยวฉันจะ สวดไปให้เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะของจริง ชื่ออะไรเนี่ย เคนชิ เคนชิก็ตาย